Okay, let's go.
อยู่งั้น
สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อเราจะสร้างใครไว้เมื่อเราจะ
ไร ไรครับ
อุ้ย
ไรไร
เมื่อไรจะสร้างใคร สมุเคกู สมุเคโอเคครับ
โอเค
โอเค
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
อ่าแนะนำตัวทีละคนหน่อยสิว่าชื่ออะไรรับบทเป็นอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เอ็น เจ ครับรับบทเป็นออฟครับผม ครับผม ผมโชคครับ รับบทเป็นเคมีกิติธีรวัตร
อ่าชื่อเต็มนะครับอ่าโอเคครับผมสวัสดีครับผมกิตครับรับบทเป็นฟิสิกส์ครับ
เป็นยศ
สวัสดีครับ ผมพบครับรับบทเป็นฟืนครับ
สวัสดีครับสตาร์ครับ
เต็มคนเดียว
คนเดียวเลย
พัตโต้ครับสตาร์
สวัสดีครับผมอิคคิวครับรับบทเป็นดิมครับ
อ่า
สวัสดีครับผมต้นกล้าครับรับบทเป็นไทม์ครับผม
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องอะไรคะ
ไทยไม่ใช่
เพราะเรามาจากซีรีส์เรื่อง Love ยกกำลังสามครับผม
กำลังสามครับ
งั้นคือบอกคร่าวๆหน่อยได้ไหมว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเนื้อหาประมาณไหน
คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความรักสามคู่ครับ ซึ่งในตัวละครเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันยกตัวอย่างเช่น เพื่อนแก๊งสี่คน มีเพื่อนชอบเพื่อน เพื่อนชอบเพื่อนแล้วเพื่อนชอบเพื่อน แล้วก็จะมีเพื่อนของเพื่อนชอบน้องอะไรอย่างนี้ฮะ
เป็น
ความสัมพันธ์แบบร่างแห่
เป็น feel ว่าเออ
นี่
อย่าไปมุม
ทุกตัวละครนี่แบบเป็นมีความสัมพันธ์ที่แบบโยงใยเข้าสู่กันและกันอ่า
นี่ ใช่
เนื่องจากเป็นเด็กมัธยมเรารู้จักกันทุกคนกลายเป็นว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันดูแล้วคลี่คลายไปด้วยกันดีกว่าอ่า feel
เอ๊
เห็นจากตัว
นั้น
pilot เนาะมันก็จะเริ่มจาก คู่นี้ก่อนหรือเปล่าใช่ไหม
อ่าจะเป็นคู่นี้
จะเป็นคู่พวกผมฮะ
อ่าใช่
ใช่
เป็นยังไงคู่นี้เริ่มต้นยังไง
อ่าถ้าโดยรวมจะเป็นเราจะเป็นคู่หูกันแต่เนี่ยเหมือนเพื่อนเนี่ยมาหาคำปรึกษาเพราะตัวตัวฟิสิกส์เนี่ยจะดูออกเลยว่าเฮ้ยเพื่อนเนี่ยชอบสตาร์อยู่แล้วก็เลย
ก็คู่หูคู่สี อืม
แฝงตัวเข้าไปบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยเองนะเพื่อนจริงเนี่ยตัวฟิสิกส์เนี่ยก็จะมีความชอบของชอบตัวฟืนอยู่แล้วอ่าแต่พอแบบไปช่วยอะไรปุ๊บเนี่ยก็มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันก็ตัวนี้ไปช่วยตัวนี้กลายเป็นอ้าวตัวนี้กลับมาช่วยกันเองเพราะสตาร์เนี่ยได้มาสารภาพฟืนอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นก็เป็น
อืม ใช่ ใช่
เออ เขาเรียกเหตุการณ์
Love Triangle เป็นความรักสามเหลี่ยมระหว่างสามคน
อ่า ถูกต้องครับ เหตุการณ์หลายๆอย่างกลายเป็นรวมกันแล้วมีหลาย อี พี โดยทีเดียวไม่ใช่แค่คู่เดียวด้วยผมว่าบอกเลยว่าอาจจะมีความวุ่นวายเล็กน้อยแต่อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับ
อ่ะพอมันโยงใยมามันก็ใยแมงมุมมันก็ต้องพันตรงนี้อีกยังไงสิ
ครับผม
ครับผม
ก็ด้วยตัวผมนะครับที่เป็นประธานนักเรียนอยู่แล้วนะครับก็มีความมุ่งมั่นที่จะตามจีบสมบัติของห้องครับผมก็คือน้องน้องอะไรครับ
อ่า
สตาร์ครับ
นั่นแหละครับประมาณนั้น แต่ว่าด้วยน้องสตาร์เนี่ยเขาเป็นสมบัติของห้องครับก็จะเพื่อนๆเขาเนี่ยจะห่วงนิดหน่อย
เออ
แบ็คหนัง
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์เขาเนี่ยมูลค่าสูงทีเดียวเชียวครับตัวละ สามพัน
อ่าอืม
ก็ต้องใช้ความทะเยอทะยานครับเพื่อจะตามจีบน้องสตาร์ครับผม
ต้องหาอะไรมาแลกเนาะ
อ่ะแต่ความโยงใยปุ๊บมันก็เลยมีใยแมงมุมตรงนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งใย
นิดนึง
นิดนึงแล้วเราผู้ผู้ผูกพันกับเราเนี่ยหายไปไหนเขาไปไหนหมด
นิดนึง ติดภารกิจแต่ว่าส่งตัวแทนมา
เอ
นี
อ่
น่ารัก
คือใครคะ คนของเราคือใครคะ
น้องเปาครับรับบทเป็น
เอ้ย
ตังครับผม
เล่นอะไรเนี่ย
อ่ะแล้วของเราคู่ของเรามันจะแบบมีความโยงใยยังไงพัวพันยังไงบ้าง
คู่ของนี้คู่ของผมจะเป็นแบบ
เพราะเห็นว่าแบบมันก็แวบๆไปในหลาย
ใช่ คือแบบว่าแบบไปแบบโผล่ตรงนู้นทีโผล่ตรงนี้ทีจะเป็นค่อนข้างซับซ้อนดีกว่าใช่ครับผม
ตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัวไทม์เนี่ยจะเป็นเพื่อนกับสตาร์ครับใช่แล้วก็ตัวตัวเปาก็คือตังครับก็จะเป็นเพื่อนของกลุ่มนี้เป็น
แก๊งพวกเรา
feel ที่แบบเอ้ยพบเจอกันอาจจะเป็นเฉพาะตอนแบบไอ้นี่จีบปุ๊บอ้าวคนนี้ไปเห็นอีกคนนึงก็ไปจีบกันเอง
เรียกได้ว่าเพื่อนเพื่อนแบบว่า เอ้ย เป็นตัวชงชงไปชงมาชงกันเอง
อ่าใช่ชมมาชมกันเอง
นะ
feel นั้น
อ่าแล้วเป็นยังไงคะ ใหญ่สุดของฝั่งนู้นเป็นไงคะ
อืม
ก็พวกเราสองคนก็ ทุกคนเนี่ยจะเคลียร์กันที่มัธยมหมดแล้วใช่ครับ
ใช่
เพราะผมจะแบบว่าตอนมัธยมมีเหตุทำให้แบบว่าต้องแยกทางกันไป
ครับ
ก็เลยต่อยอดไปจนถึงมหาลัยครับอืมใช่
ใช่ครับซึ่งคนนี้เขาก็รับบทเป็นออฟเนาะซึ่งเป็นเพื่อนกับแก๊งนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
นี่อย่างนี้
ส่วนผมเป็นน้องชายของคุณฟิสิกส์ อะไรอย่างนี้ แล้วเอ่อเขาเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ แต่เขาก็หายไป และจู่ๆก็มาเจอกันที่ตอนมหาลัย อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
มันก็เลยมีเรื่องกันต่อ
ความสัมพันธ์ก็เลยต้องตามไปแก้ปมยาวเลย
ใช่ต้องไปแก้ปม
ถูกต้องครับ
อะดูจาก pilot เป็นยังไงให้คะแนนตัวเองยังไงบ้าง
เขิน
เอาเขินยังไงคุณ
เขินยังไงอาจจะเพราะ ไม่ได้พบเจอตัวเองในเวอร์ชันที่ แสดงอย่างนี้นานอ่าเราเหมือน
เป็นครั้งแรกด้วยกับหลายๆเรื่อง
เราพวกเราพวกเราอาจจะห่างหายไปนานกับเออ feel ซีรีส์เลยทีเดียวครับใช่ก็เลยกลับมาดูครั้งนี้อาจจะ
ไม่พบเจอตัวเองแล้วคุณพบรักหรือเปล่า
อะไรนะครับ
แล้วคุณพบรักหรือเปล่า
อ่า ตัวฟิสิกส์อาจจะพบรักตัวผมอาจจะกำลัง มองหาอยู่
อ่า
อ่าใช่
ข้าง
แล้วจะพบเมื่อไหร่
เฮ้ย
ๆข้างๆหรือเปล่า
ก็ต้อง ติดตามต่อไปครับ
ปล่อยออกมาแล้วเออเนาะ
ก็ก็อาจจะมีเป็นเรื่องของอนาคตอ่า
เอ้ยอนาคตใกล้ไหม
ตอนนี้เราอาจจะต้องโฟกัสเรื่องทำงานอยู่
อนาคตคุณใกล้ไหม
เฮ้ย
อนาคตอยู่ฝั่งขวาครับอนาคต
อันนั้นฝั่งขวาอนาคตต้องอยู่ข้างหน้าสิอ่าใช่ไหมครับทุกคน
อ๋อใช่
แล้วอนาคตคุณอยู่ฝั่งขวาไหมคะคุณเจนเจ
<laughs> เฮ้ย อันนี้ผมเชื่อเลยนะรถขวาชัวร์ เห็นไหมนี่ขนาดยืนก็แบบเทมาฝั่งขวาเยอะแล้วนะ
เออ
ไม่ยืนแบบไม่ยืนนี้นะ
หัวใจอยู่ทางขวาเหรอ
เออเฉย
เฮ้ย ตะกี้ขึ้นมาเนี้ยอุ๊ยจุ๊บ
เออใช่
เอาเป็นยังไงบ้างอ่ะเอามาคู่นี้ดีกว่าเราเป็นน้องใหม่แล้วเป็นไงบรรยากาศการถ่ายทำ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ แบบได้ตื่นเช้าๆอะไรใหม่ๆในชีวิตครับ
อืม
เฮ้ย
เอาจริงๆอ่ะ
ปกติก็ต้องตื่นเช้าอยู่นะ
อืม
อ่า
หลักสูตรเราไม่ตื่น
ใช่
แล้วน้องตื่นเต้นมากกับการสัมภาษณ์ เมื่อวานน้องแบบให้พี่ๆมาช่วยกันติวให้แบบ คุยพูดแบบ ตุ๊ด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 เป็น robot เลย
สรุปที่ติวไปไม่ได้พูดเลย ไม่ได้ใช้เลย
เป็นไงน้องสามคนพอตอนคุณเข้ากองถ่าย pilot คุณโดนพวกพี่ๆรับน้องยังไงบ้างไหม
เอ้ย
ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกอ่ะ
พี่ๆก็ไม่มีการรับน้องที่โหดร้ายนะครับเพราะทุกคนน่ารักครับผมโดยเฉพาะ
อยู่อย่างนั้น
ทุกท่านฝั่งนั้นเลยครับ
พูดชื่อพูดชื่อออกมา
พี่ออฟ
อ่าพี่ออฟซะแล้วไม่ใช่พี่เอ็นเจหรอ
พี่เอ็นเจด้วย
อ่า
ไม่ครับต้องยอมรับว่าน้องๆเก่งทุกคนครับน้องๆแบบว่าเพิ่งเข้ามาแล้วน้องๆทำได้ดีกันเลย
อืม
อาจจะมีการละมือหน้ากล้องเล็กน้อย แต่ก็เราก็มีฝ่ายโค้ช acting ครับก็ช่วยน้องอยู่เสมอ
อ่ะคุณได้ยังไงคะเราเป็นน้องใหม่เราโดนรับน้องใหม่
รับน้องแบบดีทุกคนต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
เออ
ต่อด้วยลำแข้ง
แล้วเปาเขารับน้องเรายังไงคะ
นะ
เฮ้ย
เปารับน้องเปาเหรอ
พูดเลยเหรอโชค
แก้มช้ำอ่ะ
เลยล่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมากครับ
เห็นนี้เป็น
เราหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เป็นคู่รองนะ แต่แบบอาจจะมีแบบ topic moment เยอะแยะไปหมดเลยนะเออ
ว่าเขา
เขารักกัน
เฮ้ย
เขารักกันจริงครับ
เขารักกันเอ้ย
แบบรักกันสมานฉันท์
ทำไมนี่โดนอยู่คนเดียวเลยล่ะ
อ่า
ไม่มาคนเดียว
น่ารักใช่ครับ
เขา
นั่งรถเมล์ด้วยกัน
คือเอางี้ดีกว่า คู่นี้อ่ะอาจจะมาให้ชิมนิดๆแต่ว่าถ้าชิมแล้วติดใจแน่นอน
รอดูในซีรีส์นะครับ
เห็น moment เขาคุณอยู่ตลอดนะ
เนาะ
คุณยอมแพ้เขาได้ไง
เฮ้ย ใครบอกว่าผมยอมครับ
แต่เราแค่รักแบบไม่แสดงออกครับผม
อ่าเอ้ยอย่างนี้ก็ยอมรับรู้สึกว่ารักกันอยู่
พร้อม
เฮ้ย
คู่นี้เขา
ยังไงคะ
คู่นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ สมัยเขาเป็นสมัยที่แบบว่าแต่ก่อนเขาเป็น trainee เนาะสองคน
สมัยเขาเป็นเด็ก
พูดพูดเหมือนเก่า
พูดเหมือนนานมาก
พูดเหมือนเก่า
ตอนนี้เขาเป็น trainee แล้วกันเขากลับบ้านด้วยกันประจำนะ
เฮ้ย
เขาไปกินข้าวกันบรรทัดทองบรรทัดทองกันด้วยตลอด
เราเจนแรกอย่างเราล่ะ
เราไปด้วยกันอยู่แล้วครับ
ตลอดครับ
พวกเราไปด้วยกันสี่คนเลย
ใช่ครับไปด้วยกันสี่คน
นี่ เป็นเจนหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยเราน่าจะเป็นผู้บุกเบิกและผู้ที่เติบโตที่สุดในค่าย
เอาไม่ครับเอาเอาง่ายๆครับเราเรามีเพื่อนแค่นี้ครับน้องๆไม่ค่อยอยากคบกับเราเลย
สงสารน้องถ้าน้องจะได้มารู้จักอะไรอย่างงี้
ก็ไปต่างประเทศพร้อมกันมา
อ่าใช่ใช่ครับ
ก็
แต่ว่าเอ็นเจเขาบอกว่าแบบว่าแบบโชคก็คือพึ่งพาได้นะแต่ว่ากินไม่ได้เลย
เพิ่งมาเรื่องอะไรครับ
ไม่คือเราพึ่งพาอะไรกันเองไม่ได้
อ๋อ
เรายืมกัน
เราสองคนไม่
มีคนละอย่างสองอย่าง
เฮ้ยผมผมเน้นเอาตัวรอดคนเดียว เอาตัวรอดคนเดียว อย่างน้อยก็ไปแล้วเนี่ย เจอกันหนาว เราต้องรอดคนอื่น ค่อยว่ากัน
ไม่คือด้วยความที่ว่ากิจเขาเป็นคนแข็งแกร่ง ถ้าเราไปตามกิจเนี่ยอาจจะไม่ไหว เพราะกิจวิ่งตั้งแต่โรงแรมไปยันสะพานอะไรนะ
แม่น้ำพัน
แม่น้ำฮัน
แล้วคือหนาวมากครับ
สุดๆสุด
ปอดแข็งได้เลย
ก็ผมบอกแล้วครับผมกับกิจเราต่างกันครับพี่กิจตื่นเช้ามาเพื่อวิ่งครับ ผมตื่นเช้าเพื่อไปกินข้าวครับเราต่างกัน
อะไรยังไงคะพี่ภูเขาบอกว่าเราพึ่งได้นะไปไหนมาไหนเราพึ่งได้อยู่
อาจจะเป็นเพราะยังไงดี ผมว่าเมื่อไปเนี่ยเออเราสองคนกับสองคนนี้จะมีความ contrast กันอยู่
ใช่
เราแต่งตัวมันอยู่ประเทศไทยนิดน้อย แต่นี้บอกเลยว่าคือเหมือนใครหนาวเนี่ย
ห่อหมก
ยืมอ c เซสซอรี่เขาได้
อืม
คือในเสื้อมี layer ของ layer ของ layer layer อีกชั้นหนึ่ง
พี่เคยเห็นดักแด้ไหม
<laughs> เป็น feel นั้นก็เลยบอกว่าพึ่งพาได้เสมอเพราะอาจจะเพราะเตรียมตัวไปดี เหมือนพร้อมรับมือกับหน้าหนาวในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เขาเขาเตรียมมาไว้ดูแลเราสองคนหรือเปล่า
อ่า ตอบไงดี
แค่เดียว ก็เรียกได้ว่ามียืมบ้างครับมียืมบ้างในแบบ
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อย่างเช่นแบบว่าตอนกลางคืนเนี้ยด้วยความที่ผมกับพี่กินอาจจะแต่งตัวแบบว่าสบายปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปหน่อย
สบายไปหน่อย เราเริ่มหนาวแล้วอ่ะอาจจะยืมแบบเสื้อโค้ทเขาบ้าง
อาจจะต้อง อาจจะต้อง เสื้อคลุม
อันนี้ก็ยืมเสื้อโค้ทคนนี้ เราก็ยืมเสื้อโค้ทคนนี้กันเนี่ยอ่าสลับกันไป
คือพวกผมอะใส่โค้ทของผมกับโชคตั้งแต่วันแรกเลยสาม
feel นั้น
ใช่
ชั้นสี่ชั้น
อ่าครับ
กิจกับ เอ็น เจ เนี่ยคือเหมือนเดินพารากอน
เสื้อคนละตัว
เดินพารากอนเกาหลีเนี่ยคือใกล้บ้านมาก
เหมือนปากซอยครับเสื้อคนละตัว
ก็เลยมีการแบ่ง เพราะตอนกลางคืนมันยิ่งหนาวพี่ยิ่งหนาวเราก็แบบหนาวนี่กอดใครอ่าไม่ต้องกอดเอาโค้ทไปก่อน
ใช่ อ่า
อ๋อ
อ่า feel นั้น
อ่ะเราสามคนเห็นตัวอย่างสี่คนนี้เราคิดว่ามีใครพึ่งพิงได้ไหม
เออ
ไม่มี <laughs> ไม่ใช่
มีใครที่เออฝากคนนี้พึ่งพิงได้ไหมตอนที่เราเปิดกอง
ตอนยังเด็กอยู่ อีกบอกไปเนาะ
เออไม่ใช่พี่อีกแน่นอน
ลองเลือก
นะฮะอ้อน้อง
อ้าวทำไมอะพัตโต
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไงพูดกันนะ
นี่พี่คิวเสียใจแล้วนะ
เพราะอยากให้พี่
น้ำตามาแล้วนะ
น้องอยากให้พี่อีกพึ่งพาน้องหรือเปล่า
อ่า
ไม่พักพิงหรอกครับแต่ว่าในกองก็เดินมาหาตลอดอะครับ
ไม่พับพี่
เอ้ย
กองอะ
นี่
ยังไงคะ
ครับก็
ตัวติดกัน
ก็เขาเรียกว่า
ก็ยังไงเขา
แต่นั้น
เขาตกลงเราจะไม่พึ่งพี่สี่คนเราจะพึ่งพี่คิวหรอ
เอ้ย
พี่พี่คน
พี่ได้เลยเหรอ
ก็ก็
เดียวเลย
อันนั้นน่าจะดีกว่า
ตอบไปเลยว่าใช่ เอ้าโถเอ้ย
อะไรยังไงคะยังไงคะ คิวคุณคิดว่าพึ่งพิงได้ไหมพี่พี่สี่คน
สี่คนนี้เนี่ยครับมีความ เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันครับผม
อ่า
สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ทุกคนเลยครับ
พี่เป็นตัวอะไรวะ
ใช้ความสามารถนั้นๆอย่างเช่น
อ่า
พี่เอ็นเจเนี่ย ความสามารถก็อาจจะพิเศษหน่อย
เฮ้ย
ในด้านหนึ่งครับผม
อ่า entertain
ด้านกีฬา
อ่า
ครับผม
เฮ้ยแล้วพี่กิตอะ
พี่กิตก็ด้านกีฬาด้วย
เอาแล้วบอกแตกต่างกัน
ก็คล้ายๆกัน
อ่าคล้ายๆกัน
อ่า
กีฬาคนละประเภทไง
อ่า feel นั้น feel นั้น
นี่นี่ไตรกีฬาครับไตรกีฬา
ไตรกีฬาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวน้องอื่นไปก่อน
ศึกษางานน้องศึกษางาน ศึกษามาดีโอเค feel นั้น feel นั้น จริงพวกเราก็มีอะไรใหม่ๆสำหรับน้องก็พร้อมช่วยเสมอครับ เรื่องบางที
การเรียนเต้นอะไรอย่างนี้ด้วย
น้อง อ่าเป็น feel นั้นเรียนเต้นใหม่
เราคุณไม่ได้ถามเลยว่าเขาจะพึ่งพิงคุณไหมนะต้นกล้า
ไม่ไม่ต้องหนามาคนนี้เขาเพิ่งยิงกันสองคนอยู่แล้วครับ
ๆใช่
อ๋อ
โอ้โห
คนนี้คนนี้แบบ
ตรงอย่างนั้น
สองคนนี้คืออยู่ด้วยกันแบบ everyday all time อ่ะยี่สิบสี่อ่ะ
อ่ะผมบอกเลยว่าแบบเคมีอ่ะคืออุ๊ย
นี่ไงเคมี
ให้ อะ
ตอนนี้เราเราตามกระจายแล้วนะคะ
รู้ครับรู้ครับว่าอันนี้แต่ว่านั้นของคุณ
เอากระจายกระจาย
เอาพูดถึง เอ็ม วี บ้างพูดถึงเพลงด้วยอ่ะโชว์ฝีมืออีกแล้ว
เฮ้ย
โชคยังไงคะ
กิจโชค
เราร้องร้องด้วยกันครับ
ใช่ก็
ใช่
มี อะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตก็คือเป็นบอกเลยว่าเป็นช่วงนี้เป็นเพลงที่ปล่อยออกมาก่อนซีรีส์อยากให้ทุกคนรอติดตามกัน
อืม
ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังฝึกอยู่ เนื่องจากเราอาจจะไม่ได้สาย
ใช่ครับ
T-pop ขนาดนั้น
อาจจะไม่ได้สนิทกับร่างกายมากขนาดนั้น
อ่า
ว่าเราก็มีส่วนร่วมในเพลงนั้นอยู่ของที่เหมือนโครงกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไงซิ
อย่างเช่น
แบ่งการแบ่งการจัดการยังไง
ก็ น่าจะเป็น
การแบ่ง
อย่างไรนะ
เรื่องการร้องครับ
อ่าครับ
แบ่งกันอยู่ใช่ก็เนื่องจากมีความยากเล็กน้อย เราก็พร้อมรับมือเสมออะไรอย่างนี้
ครับนี่คือในเพลงนี้เราก็ร้องกันทั้งหมด หก คนเลย ก็จะมีแบ่งท่อนแบ่งท่อนกันไป ส่วนอ่ากิจก็จะเป็น main ในช่วง pre-hook ท่อนฮุกอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นปีหก
อ่ะ แล้วแต่ละเราก็น้องๆเราเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ได้ลองอัดเพลงเป็นไงครับ
ก็เป็น
เอ่ม ก็รู้สึกว่า เสียงเพลงแต่ละเพลงนี่โคตรสูงครับสูงมาก
<laughs> สูงมากเลย
ใช่ แล้วก็แบบเสียงผมเป็นคนใช้เสียงต่ำครับ อ่าก็เลยอาจจะยากนิดนึง
อืม
อาจจะมีการหลบบ้าง
ใช่
แต่ว่าหลบอาจจะไม่พอเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนหลบเบาครับ แล้วก็สลับแล้วมันจะนะมันจะแปลกๆนิดนึงครับ
แต่ว่าสลับครั้งแรกนี้ผมอยู่ตอนน้องอัด
ใช่
ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าน้องทำได้ดีมากๆเพราะต่อให้แบบเฮ้ยมันเป็นความไม่ถนัดแล้วก็เป็นประสบการณ์แรกเนี่ยน้องก็ไม่ได้ตื่นจนแบบ เสียงทุกคนก็ได้ยินอยู่แล้วสำหรับผมผมรู้สึกว่าออกมาดีมาก คือมองย้อนกลับไปเนี่ยแอบเขินๆตัวเองนิดนึงเพราะน้องรู้สึกว่าน้องทำได้ดีกว่าเราอีกครั้งแรก ก็อยากชมน้องในด้านนี้ด้วยครับ
อ่านก็ว่าเพลงนี้ก็มีแบบท่าเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าใช่ครับผม
เตรียมมาโชว์แฟนๆกันหรือยัง
เฮ้ย
อาจจะโชว์เป็นแบบเวอร์ชั่นจิ๊บจอยแบบเล็กๆใช่ครับ
อันนี้ อันนี้ยังไม่หมดนะฮะยังมีกั๊กไว้อยู่
เราสามารถโชว์ได้ไหม
อ่าแต่แต่ถ้าเป็นท่อนฮุกผมว่าพวกเราพอช่วยกันโชว์ได้
เอามือไปได้ก่อน
อ่ามือมือ
อ่าเอามือไหนอ่ะ
<laughs> ฝั่งฝั่งนู้นเริ่มเครียดแล้วไม่ได้ซ้อมมา
อันนี้ เต้นลายจิ๋วเต้นลายจิ๋วก่อนแล้วกันครับ
ได้จิ๋วได้จิ๋ว
ไรจิ๋ว
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันลายใหญ่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้รายจิ๋วตรงไปเสิร์ฟทีนี้เราอยากให้แต่ละคนฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยสิ
อ่าได้เลย
อ่ะ
คู่เรา
อ่ะงั้น
ฝั่งนู้น
เออฝั่งโอเค
อ่ะ
เพราะอะไรครับ
พี่โทครับ
เอากิน
ได้เลย
อ่าโอเคมา
กินพบกันเลยนะครับ
เออแล้วก็มีท่าด้วยนะ
ได้ด้วย
ได้
อ่าโอเคครับผม
ท่าคู่กันนะไม่เอาท่าเดี่ยว
อ่าคู่กันซะด้วยอ่าครับผมอืมชงใหญ่เลยยะ
จบชื่อนะ
<laughs> อย่าเพิ่งจะชนะโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ยังไงดีฝาก อันนี้เราเนื่องจากเราเป็นคนแรกเราเป็นพี่ใหญ่ เราก็ต้องฝากซีรีส์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ปล่อย pilot เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะทุกคนรอติดตามกันครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เรามีแฟนคลับหลาย ๆ คนได้มาร่วมชม pilot พร้อมๆกับเราด้วยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปช่วย ช่วยกันปั่นแท็กอ่าการที่ช่วยปั่นแท็กเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยแค่คู่เราคู่เดียว
อืม เล่นเทรนด์
อาจจะเป็นช่วยอีก สามสี่ คู่ที่อยู่ในเรื่องด้วยใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเออไปช่วยกันสนับสนุนเล็กน้อยปั่นเทรนให้ขึ้นเทรนอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นเทรนอะไรนะ
อืม ซึ่งถ้าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเนี่ยพวกเราสัญญาไว้
อ่า
จะจูบกัน
แล้วว่าเราไม่เอ้ย
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
อย่าแพ้เสียงในหัว
มันอะไรก็
อย่าแพ้เสียงในหัว
อาจจะยังนะ
โอเค
เออ เสียงในหัวมัน
ตกใจ
ปุ้ง
เสียงในหัวมันดังหรอก็อยากทำ
โทษครับ
เพราะเราจะถ่าย vlog
แย่มาก
อยู่นิ่งมานาน
เราถ่าย vlog เขาใช่
ถ่ายวอล์กด้วยกัน
โอ้โหเครียดเลย
เครียดเลยเครียดเลย
นะครับก็คือเดี๋ยวจะมีอาจจะมีรางวัลเล็กน้อยให้กับแฟนคลับทุกคนครับ แต่ก็เนื่องจากอยากให้ช่วยกันปั่นเทรนช่วยกันแชร์
อืม
pilot นี้ให้ทุกคนได้เห็นกันครับใช่ครับผม
จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ฟืนกับฟิสิกส์ด้วยครับ
ถูกต้องครับผม
ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ย จะหวานแหววหรือว่าจะแบบทะเลาะกันหนักแค่ไหน
เออ
เออ
พอเนื่องจากเราเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย พอแบบมีเรื่องผิดใจกัน อาจจะเป็นการผิดใจครั้งใหญ่
อืม
อ่า
โอ
อาจ้จะต้องให้รอติดตามกันครับผม
อ่ะแล้วท่าอ้อนหนึ่งท่าล่ะ
อะไรนะครับ
ท่าอ้อน
เดี๋ยวลองอ้อนกันให้ดูหน่อย
ฟิสิกติกแอคก็ดิ
ก็เนี่ย
ก็ทำได้
งั้นหรือจะให้ฟืนอ้อน
เพราะว่าเราเป็นดาราเบอร์ใหญ่
อะไรครับ
เราเป็นดาราเบอร์ใหญ่
ที่จริง
ออนแฟนคลับใช่ไหมครับ
ที่จริงมันมีซีนหนึ่งฮะ ที่ผมกับกิจอะทั้งสองคนอะชอบมาก
อ่า
แต่ว่าไม่ได้แสดงมันมันไม่ได้อยู่ในฉาก
เฮ้ยจริง
อยากอยากทำให้ทุกคนดู
อ่าอ่า
อ่าโอเค
มันจะมีซีนตอนที่กิจกับ เอ้ย โทษครับ ฟิสิกส์กับฟืนกำลังดูน้องซาอยู่
อ่า เฮ้ยอะไรไม่ไม่ไม่มีหอม <laughs> อะไรออะไรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อหรือเปล่าอ่า
อ๋อเลย
อ่า
ดูดูน้องซาอยู่
อ๋อ
เพราะเราเพราะเราจะมี
อ่าสมมติมีสตาร์ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็แบบผมก็จะขึ้นมาเฮ้ย
เอ้ย อาจจะต้องเริ่มอย่างนี้
อ่ะ
แล้วพวกเราก็จะเล่นฉาก
พยายามพยายามอยู่ใกล้ๆเขาไว้
อืม แล้วผมเดินออกละ เดินออกปั๊บ
ชิปคุณเอา
นี่
เออ
คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นหนึ่งใน unseen ไหม แต่ว่าถ้าถ้าอยู่ก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ตลก
โอ้ ปวดเข่า
ในหัวหรือว่าอยากให้เขาหอมอ่ะ
<laughs> อะไรนะครับ
เมื่อกี้เสียงในหัวหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ <laughs> อาจจะนะ
ยังไม่ใช่นะ
อาจจะเป็นเสียงแว่วๆแถวนี้อ่าใครแซวป่ะเนี่ยเอ้ย
อย่างอืม
เออ
ช่วงนี้อากาศ
อ่ามาเลยอ่ะคู่นี้อ้อนหน่อยสิ
เอาละ
คิวพัตโต
ครับ
น้องพัตโตะเนี่ยครับเขาจะมี step การอ้อนคุณยายนะครับ ไหนพัดโชว์ไปน้อง
เอ้ยเอ้ย ยาย
เออ
อะไร
ยายครับ
นะเธอต้องทำ
อย่าเป็นคุณยายนะ คุณคุณยายครับ คุณยายฝากติดตามคู่น้องใหม่ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs>
เฮ้ยพูดพูดบ้างดินพูดเยอะวันเนี้ย <laughs> สตาร์พูดบ้าง
ครับ ก็ พี่เขานะครับก็จะเป็นคนที่เป็นกันเองครับเวลาคุยหรือว่าอะไรครับไหนไหนลองแบบคุยกับกล้องให้ดูหน่อยว่า เวลาพูดพูด
เอา
อ๋อจะส่งจะส่งเดี๋ยวฝากฝาก
ดีน้อง
ชงให้พูดสุดท้ายโยนให้ดินพูดเหมือนเดิม
ฝากฝากฝาก คู่พวกเราก่อนฝากคู่พวกเรา
ฝากคู่ออฟคู่นะครับ คู่ผมก็เท่ดีครับ
ดินกับสตาร์ป่ะ
อาดินกับซานะครับ
อ่า
ก็จะเป็น
นี่นี่
คู่เท่ๆครับ
สรุปคือน้องเท่นั่นแหละครับ
ไม่รู้พูดไม่เป็น
ติดแอคซะแล้วไง
อาจจะต้องอาจจะต้องก็ต้องผ่านการ train เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป
<laughs> กระเทน
train เพิ่มให้
สรุปที่ฝึกมาเมื่อวานไม่ได้พูดเลย
เป็นดินคว้าดาว
อืม
เฮ้ยดินดินอะไรนะดินอะไรนะ
ดินแล้วนะดินแล้วนะดินแล้วนะ
ดินคว้าดาว
อ๋อไม่
ดินดินเหนือดาวครับ
ดาวเหนือดิน
ดาวเหนือดิน
อ่า
เมื่อวานคุยกันไว้ว่าจะให้น้อง
อ่าไหนท่าน่ารักเลยซีพัตโต้เร็ว
เออ
หนึ่งท่าอ้อนคุณยายเร็ว
ยายครับ
เอ้ย
มีสักท่าไหม
นะ
มงไม้มือ
นี่แพ้เสียงในหัวนะ
เอ้ย
อยากทำเอง
อ๋อ
อ่า
คู่คู่แพ้เสียงในหัวสลับพี่กับพี่กิตเลยสิคะ
มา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 
เลยอ่ะ
ยังไงคู่นี้จุ๊บกันด้วยครับคู่เนี้ย
เราจะได้จัดการ
โอเคครับ
ก็ขอโทษทุกคนในที่นี้ด้วยนะ
เรื่องโอเคครับก็ฝากซีรีส์ของพวกเรา แล้วก็ฝากปั่นเทรนปั่นทงปั่นเทรนนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านไปปั่นเทรนด้วยครับผมครับฝากปั่นเทรนด้วยครับ แล้วก็ของ
คู่อ่ะ
พูดพูดถึงพูดถึง
คู่ตัวเองหน่อย
อ้อนเหรอครับไหนลองอ้อนสิครับ
เอ้ยเอา
ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับผม
เสียงหวาน
แบบว่า อยากให้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้กันเยอะๆเพราะว่าพวกเราก็โตขึ้นกันมากครับ แล้วก็เรียกว่าไง คิดว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ถ้าทุกคนติดตามแล้วทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม
แล้วคุณคุณคุณเคมีครับ
ครับพี่
ไม่ไม่อ้อนให้คำหน่อยครับ
ฝากดูด้วยนะครับผม
เป็นเวยยกมือไหว้เหรอ
ใช่เป็นดำเนินใช่ครับ ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสามคู่แบบเฟียวๆครับ ไป เข้ากลาง
ไหนเราคนเดียวโชว์ศักยภาพมา
คิดถึงเปานะครับ
อ้อนแบบน่ารักน่ารักหน่อยสิค่อยคู่เรา
มาทำงานได้แล้วนะครับ
คิดถึงเหรอ
เหงา
ไม่เหงา
แฟนหน่อยให้ติดตามหน่อย
ใช่ก็ฝากติดตามซีรีส์ Love ยกกำลังสองด้วยแล้วกันนะครับก็ทุกคู่ดีกว่าฝากถึงทุกคู่แบบว่าทุกคู่เต็มที่มากทุกคนเต็มที่มากนะครับ แล้วก็ทุกคนโตขึ้นมากๆในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนไปดูไปปั่นแชร์แล้วก็ไปปั่นวิวด้วยนะครับ
น่ารักน่ารักเลยสิคะ
พร้อมกันเลยไหม
ไม่ไม่คุณคุณคนเดียวคุณคนเดียว
เอาหน่อยเอาหน่อยห้าหนึ่งชอบไปดูเคแบบ
แลบลิ้นเพิ่ม damage
ไอ้ร้อนนอกร้อนนอก
ร้อนนอก
ร้อนตีลังกา เอ๊
ชอบปั่นกัน ขอบคุณครับ